สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันในชุดสรุปนะครับ2ตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของสูตรนะครับที่ลงไว้นะครับในงวดนี้ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับในงวดนี้ จะเข้ามาเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่นะครับ ของงวดที่แล้วก็เข้ามาตรงๆนะครับคู่ 59 นะครับของงวดที่แล้วในชุดสรุปล่างนะครับ วันนี้ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะคัดมาให้ถูกให้ตรงหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี่ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูเลยนะครับไม่ได้บอกสูตรนะครับ ก็จะมาดู ชุดตัวเลขนะครับสูตรที่ลงนะครับ แต่วิธีคำนวณเราก็ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ของงวดนี้นะครับ สูตรหลัก10ล่างที่ลงก็มี2 4 6 8 สูตร หลักหน่วยก็8สูตรเหมือนกันนะครับ หลัก10ชุดแรกชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ2สูตรเทียบชนชุดที่2นี่ชนกัน4 5 8นะครับชุดที่3นี่ชนกันที่เลข4กับเลข8ชุดที่4ชนกันที่6กับ7นะครับหลัก10ล่างนะครับ หลักหน่วยชุดแรกชนกัน6กับ9นะครับชุดที่2 1กับ5ชุดที่3 8กับ1และชุดที่4นะครับชุดสุดท้ายที่ลงให้คลิปสุดท้ายก็ชนกันที่ เลข3ตัวเดียวนะครับลงเป็นคู่ชุดนะครับในชุดนี้นะครับจับคู่ชุดให้ เดี๋ยวมาดูภาพรวมนะครับว่าจะมีคู่ไหนตัวไหนที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับที่จะคัดมานะครับในงวดนี้ ในหลัก10นะครับงวดนี้ก็ วัดดวงวัดใจไปนะครับกับสูตร เลือกคู่คี่นะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลัก10งวดนี้ได้เลขคู่นะครับ ในนี้ก็จะมีนะครับที่เป็นเลขคู่ก็จะมีเลข4เลข6เลข8นะครับที่เป็นเลขคู่นะครับที่เป็นเลขคี่ก็จะมีเลข5แล้วก็เลข7นะครับที่เป็นตัวชนนะครับก็จะให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับงวดนี้วัดดวงวัดใจไปกับสูตรเลือกคู่คี่แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็เลือกเอานะครับในหลัก10ก็จะมีเลข5นะครับแล้วก็เลข7ที่เป็นเลขคี่ที่มองว่าเด่นอยู่นะครับแต่ผมให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับงวดนี้หลัก10ล่างนะครับวัดดวงวัดใจไปกับสูตรเลือกคู่คี่ ตัวแรกที่เลือกมาก็จะมีเลข0นะครับเลข0ในสูตรที่ลงมีแค่2สูตรนะครับแต่สูตรที่เหลืออีกก็ได้เลข0มีอยู่2สูตรทั้งหมดก็จะเป็น4สูตรนะครับ ที่ได้เลข0นะครับ ตัวต่อมานะครับที่เป็นเลขคู่นะครับที่มองว่ามีโอกาสก็จะเป็นเลข4นะครับ แล้วก็เลข6เลข8นะครับอันนี้หลัก10นะครับ มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ให้น้ำหนักไปตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับ ในสูตรที่ลงนะครับที่เป็นเลขคี่ก็จะมีเลข1เลข3เลข5เลข9นะครับอย่างนี้ ส่วนเลขคู่ก็จะเป็นเลข8นะครับตัวที่ชนแล้วก็เลข6นะครับแต่ ผมให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับในหลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้ ก็จะประกอบไปด้วยเลข1นะครับ เลข3เลข5เลข9นะครับ หรือใครชอบเลขคู่นะครับเลข8นะครับเลข8ถือว่าเด่นนะครับในหลักหน่วยล่างงวดนี้จาก ทั้งหมดนะครับ มีอยู่10สูตรนะครับที่ได้เลข8นะครับแต่ที่ลงมีแค่1 2 3 4นะครับ4สูตร ที่เหลือนะครับเลข8ก็น่าสนใจแต่ว่าผมก็ให้น้ำหนักไว้ที่หลัก10นะครับเลข5เหมือนกันนะครับในหลัก10นี่ก็เด่น ในหลักหน่วยก็เด่นนะครับผมก็ เอามาไว้ที่หลักหน่วยนะครับที่เป็นเลขคี่นะครับเลข5นะครับตามนี้นะครับงวดนี้ ในชุดเต็มนะครับ ที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าตามนี้ หลักละ4ตัวนะครับในชุดเต็มจับคู่ก็จะได้16คู่ชุดนะครับตามนี้ หลัก10 0 4 6 8นะครับหลักหน่วย1 5 1 3 5 9จับคู่แล้วก็ได้16คู่ชุดนะครับตามนี้ ถ้าใน16คู่ชุดนะครับถ้าเรามาวิเคราะห์ไป กับสูตรแต้มรวมนะครับอันนี้คัดมาตามสูตรคู่คี่นะครับ ทีนี้จับคู่แล้วเรามาดูสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจก็เลือกเอานะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรแต้มรวมงวดที่แล้ว2ตัวล่างนี้หลุดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ2สูตรเทียบชนกันอยู่2แต้มแต้ม0กับแต้ม9ถ้ามาวิเคราะห์ในนี้นะครับ กับแต้มรวมนะครับ16คู่นี้ คู่ที่ตรงแต้มนะครับก็จะมีคู่09นะครับแต้ม9นะครับก็จะมีแต้ม9แต้มเดียวนะครับเพราะว่า สูตรที่ชนมีอยู่2แต้ม0กับ9ก็จะเป็นแต้มคี่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าหลัก10ที่เราเลือกมาเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับจับคู่แล้วมันก็จะเป็นแต้มคี่ทั้งหมดนะครับอย่างนี้ แต่ในสูตร แต้มที่ ชนนะครับก็จะมีแต้ม9แต้มเดียวนะครับ ก็จะมีคู่0 9 4 5 6 3 8 1นะครับที่เป็นแต้ม9นะครับนอกนั้นก็ไม่ตรงแต้มนะครับอันนี้ก็แต้ม1แต้ม3แต้ม5นะครับ แต้ม7แต้ม1แต้ม5แต้ม1แต้ม3แต้ม7นะครับก็ไม่ตรงแต้มก็จะมี0 9 4 9โทษที4 5นะครับ6 3 8 1นะครับที่เป็นแต้ม9นะครับก็จะมีอยู่4คู่ ที่ตรงแต้มนะครับ คัดออกมาให้ดูง่ายๆนะครับก็จะมีคู่0 9 4 5 6 3แล้วก็8 1นะครับ4คู่นะครับ ถ้าใครจะวัดดวงวัดใจก็4คู่นี้นะครับตามสูตรนะครับตามสูตรคู่คี่สูตรแต้มรวม แต่ว่านะครับมันก็ไม่แน่อย่างงวดที่แล้วสูตรแต้มรวมนี้หลุดนะครับ สูตรแต้มรวมงวดที่แล้ว2ตัวล่างหลุดนะครับแต่ที่ผมคัด เลือกมานะครับคู่59เป็นคู่เด่นให้ก็เพราะว่า เลข5นะครับเด่นนะครับในหลัก10เลข9ก็เด่นในหลักหน่วยแต่จับคู่กันแล้ว ไม่เข้าแต้มนะครับงวดที่แล้วแต่ว่าตัวเลขมันเด่นนะครับ ก็คัด มาไว้ใน กรอบคู่เด่นนะครับ59ของงวดที่แล้วนะครับคือคู่ที่ไม่ตรงแต้มนะครับในชุดเต็ม หรือใครจะ ชอบไม่เหมือนกันนะครับกับที่คัดมานะครับในกรอบนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับจากชุดเต็ม ก็มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นมันก็มีนะครับในนี้ ทีนี้งวดนี้นะครับในที่เหลือนะครับที่ไม่ตรงแต้มนะครับ ก็มองว่า ให้น้ำหนักนะครับตัวเด่นหลัก10ก็มองว่า ระหว่าง0 4 6 8นะครับก็มองว่า6กับ8นะครับเด่นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับในแถวเลข6นะครับแล้วก็ แถวเลข8นะครับ ถ้าที่เหลือนะครับที่เหลือ แถวเลข6นะครับ ที่ตรงแต้มมีคู่เดียวนะครับ ที่เหลือก็มองว่านะครับคู่ที่น่าสนใจก็เผื่อไว้นะครับเอาเผื่อว่าใคร ชอบนะครับก็จะมีคู่6 1นะครับ อันนี้เป็นคู่รองแล้วกันนะครับคู่เด่นก็4คู่นี้นะครับ ที่เหลือนี่เป็นคู่รองนะครับเผื่อว่าใคร ชอบนะครับส่วน65นี้ก็เด่นเหมือนกันแต่ว่างวดที่แล้วก็ มาที่เลขบนแล้วนะครับก็คิดว่า โอกาสก็คงจะน้อยอยู่นะครับก็จะเหลือคู่69นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ไม่ตรงแต้มนะครับชุดนี้ แถวเลข8นะครับ83นี่ก็เด่นเหมือนกันนะครับ ในหลักหน่วยนี้4ตัวนี้เด่นพอๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น1359นะครับ เด่นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ลองดูนะครับแต่ถ้าให้น้ำหนักเลยก็ มองว่า ก็จะมีเลข9นะครับ มีเลข5ส่วนเลข1กับเลข3นี่ก็สูสีนะครับสูสี แต่ว่าที่ ถ้าให้น้ำหนักเลยก็มองว่า5กับ9ก็ เด่นแต่ว่า4ตัวนี้เด่นเหมือนกันนะครับหลักหน่วยถ้ามาเป็นเลขคี่ก็คิดว่าใน4ตัวนี้นะครับ แถวเลข8นะครับก็เหลือไว้ที่คู่8 5แล้วก็8 9ตามนี้นะครับตามนี้ อันนี้ถ้าใครว่าเยอะก็ พิจารณาเอาเฉพาะคู่ที่ตรงแต้มแล้วกันนะครับ4คู่นี้ เน้นไปที่แต้ม9นะครับจะมาไม่มานะครับแต้ม9นะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นงวดนี้ก็มองว่านะครับ เลข8นะครับ รองลงมาก็ เลข6นะครับ ที่มองว่านะครับมองว่าเด่นนะครับจะมาไม่มานะครับในงวดนี้ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับที่มา วิเคราะห์ให้ดูก็เอาตามสูตรที่มีนะครับพิจารณาจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับบางสูตรก็ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าสูตรที่เหลือก็ยังมีนะครับ ก็พิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดนะครับในงวดนี้ จะเข้ามาเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูแต่ถ้ามันผิดพลาดไปถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับชุดสรุปล่างนะครับ ก็เอาแค่พอได้ลุ้นนะครับขำๆนะครับอย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรแน่นอนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ตามนี้นะครับงวดนี้ชุดสรุปล่างนะครับใครงบน้อยก็เอาตามนี้นะครับ4คู่ แต่ถ้าใคร จะเผื่อชุดที่เหลือนะครับชุดรองนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับในงวดนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในชุดสรุปบนนะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ